สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจากแนวทางของวันศุกร์จากวันที่31เดือน1จากมกราคม2568เราจะโอ้โหเดินทางมาสู่วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิของเราจะเจอกันอีกทีคือ วันจันทร์เลยเนาะจ้า ถ้านิเคอิออกผลเนาะ บ่ได้เข้าไปเบิ่งนิเคอิว่าวันจันทร์ปิดหรือบ่ ก่อนสิไปรับชมแนวทางนิเคอิของวันที่31วันสุดท้ายของสัปดาห์จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันที่30จะสำหรับแนวทาง นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของเราจะสำหรับหางเสียงนี่ยังปิดอยู่เด้อจ้ะ หางเสียงนี่คือ เจอกันวันที่3จ้ะวันที่3น่ะสิเป็นวันจันทร์เนาะถ้าจำบ่ผิด สำหรับนิเคอิรอบเช้าจะเด่นไปที่9และ8สำหรับผลจ้า8 5 7ล่าง7 9สำหรับ79แนวทางของเรามาตัวกับ97จะเน้นผิดตัวเน้น98กับ95เข้ามา79 97คู่เด่นเลยเนาะสำหรับ79นี่คืออยู่บ่ายโอ้โหบ่ายนี่คือมาเต็มๆเลยทางจอทางลูกเนาะจ้ะสำหรับ57ตัวเดิมอีกเนาะ ตัวเดิมนี่บริจับคู่ให้เนาะจ้ะ แนวทางเนาะ ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้ะเด่น9วิรุธ9มาจ้ะ97เข้า79เนาะจ้ะ97 79เนาะ7บน7ล่างกันเลยทีเดียวหา7 7 9เด่น7วิรุธ7ก็เฮาอยู่บ่ายมาเสาแบบ เด้งๆเนาะเด่น8วิรุธ8ก็มาลักร้อยเนาะจ้ะตัวประกบคู่บ่มีเนาะบ่มีตัว7 5 5 7ถ้าบ่ซั่นก็ครบ3ตัวบนเนาะจ้ะ ตัวเดิมบริจับหายเนาะหา7 7 5สำหรับบ่าย ผลจาก3ตัวบน3 9 7เอาตัวเก่าค่ะพี่น้องจ้า97กับเข่า79จ้าสำหรับรอบเช้านี่คือมาตรงๆรอบบ่าย97สำหรับ รอบบ่าย79มาตรงๆของรอบเช้า79เนาะจ้ะ ตัวเดิมค่ะเบิ่งออกจ้ะ ออกมั่วมั่วซั่วซั่วเด่น7วิ่งรูด7มาจากสำหรับรอบบ่ายล่าง91สำหรับ91กะ เด่น9วิ่งรูด9ของเฮาอยู่ เสาเนาะมาออกบ่ายทั้งจอทั้งรูดเนาะจ้ะ โอ้โหแนวทางมือนี้เนาะ รอบบ่ายมารอบเสาทั้งจอทั้งรูดเนาะจ้ะบนล่าง รอบเสากับมารอบบ่ายเนาะ แต่ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้ะรอบเช้ากับรอบบ่ายก็คือเก้าบนเก้าล่างเนาะจ้ะ9719เนาะจ้ะ ตามกันต่อจากกับแนวทาง นี่คือวันที่30มื้อนี้แนวทางสีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็ รอรุ่นไปด้วยกันเนาะจะได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจะแนวทางกับมีข่าวมีรู้จะพี่น้องจะผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยไว้ด้วยล่ะค่ะเนาะจะสำหรับนี่คือรอบเช้าเด่น 5กับ4จะใส่วิ่งใส่รูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จะจับคู่5มี สำหรับ57นี่ก็2วันติดแล้วเนาะ58 59 53เด่น4วิ่งรูด4จะจับคู่41 43บายจ้ะ จับคู่8มี85 89 81 83เด่น7จ้ะสำหรับเด่น7วิ่งรูด7จับคู่ <coughs> ว่าที่สิมาตัวเดิมอีกเนาะ7557ตัวเดิมนี่ก็เด่นอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าบ่ได้จับให้7เอา77ละกันจ้ะ สิเอา75ก็จังได้อยู่ลูก สิเอา75กะรู้สึกว่า75นี่มา2วันติดละ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าเน้นไปที่ เลขเบิ้ลละกันจะรู้สึกว่าเบิ้ล77เมื่อนี่ก็รู้สึกว่าเด่นอยู่77 78 8จ้า เน้นไปที่81 83 47 43 54 59จ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเด่นก็คือตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับแนวทางของเราเราจะมื้อนี้ก็ ขอให้มาปังๆละค่ะเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจะข่าวตัวได้แบบไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า